แก้วพระเดินเรื่อง วิวัฒน์ที่ประดับองค์ แต่องค์ทรงพระดุงทอง พระธรรมธรรมรงชัย เพราะท่านตั้ง สถาพรขออนุโมทนา
ซุ้มประตูวัดวชิรธรรมก็เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองนะคะ
ท่านนำขบวนมาพอดี ท่าน สายทิพย์สุคนมณี
เป็น
ผู้อำนวยการเขตพระโขนง
สถาปัตย์ทางภาคเหนือ สวยงามมาก
ซึ่งถือว่าเป็น สำนักงานที่เป็นแม่งานหลักแม่งานใหญ่เคียงคู่วัดวชิรธรรมสาธิต
พระอาจารย์อานนท์ก็คุมขบวนเนาะ
มาอย่างช้านาน ขออนุโมทนานะคุณโยม ขออนุโมทนาคุณวิไลลักษณ์ธรรมสาโร และครอบครัวเป็นเจ้าภาพภัตตาหารทั้งวัน หนึ่งหมื่นบาทอาญาโยมสาธุและก็คุณแม่ด็อกเตอร์อโน นอกศาลาที่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านนอกนะเพื่อบันทึกภาพ กับประวัติศาสตร์กันก่อนนะครับ
คนทางภาคเหนือก็ จะเห็นประเพณีปั๊บจะรู้เลยนะคะว่าการแต่งกายของเขาจะสื่อสารถึงอะไร
สมาคมชาวเหนือแห่งประเทศไทย สมาคมชาวเหนือแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพงานนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท คณะลูกแก้ว ตั้งแถวที่เบื้องหน้า พระบรมฉายาลักษณ์ด้วยนะ เราจะได้บันทึกจารึกเป็นภาพประวัติศาสตร์ในชีวิต เพราะวันนี้ พวกเรามาสร้างความดีเพื่อตนมาสร้างคนเพื่อพระศาสนา เพื่อพัฒนาประเทศชาติในการข้างหน้าเราเป็นคนสำคัญ เราเป็นคนดี เรามาใกล้ชิดพระพุทธศาสนา เราจะได้นำพาต้นทุนบุญกุศลคุณความดี ที่เกิดจากการบวช เอาทะเกิดกล้า
พร้อมนะครับ โอเค
มหาบุญวราจารย์
เก้า แปดมองกล้องนะ
เฉลิมราชพระภูบาล่
สี สามสองหนึ่ง
ผดุงชาติสถาพร
อ่ามองไปที่กล้อง
สถิตแท่นประพาสธรรม
โอ้สวยงามครับ
สถิตจิตสุนทรสอน พระสงฆ์ ธรรมวินัยไม่หวั่นไหว ประพฤติใจสงบเย็นเช่นพฤกษา ดำรงธรรมค้ำชูพุทธศาสนา เป็นเสาหลักเมตตาแก่ปวงชน ศีลาจารวัตรพร้อมงามสมภาค เย็นประจักษ์ดังจันทร์กระจ่างหน ธรรมอ่อนโยนแต่มั่นเหนือกมล คนชื่นชมไว้ ด้วยหัวใจใฝ่ธรรมประจำมั่น สนองงานศาสนานิจนิรันดร์ อุปถัมภ์กิจอันเป็นกุศล ร่วมวัดวชิรธรรมสาธิตเด่น